อ๋อโอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมโอเว่นครับ วันนี้อยู่กันในเกมของ Cookie Run ovenbreak กับการรีวิวคุกกี้และสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ไม่ใช่นะครับไม่ได้อยู่กับคุกกี้และสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แต่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของดินแดนใหม่นะครับผมซึ่งดินแดนใหม่นี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเป็น land ที่สิบนะครับผมแต่เขาไม่เรียก land สิบกันเขาเรียกว่า Master Land นั่นเองครับใช่ครับ Master Land เนี่ยเป็นดินแดนที่หารือหันหันษาความโหดและความมหาวิบัตินั่นเองนะครับสำหรับสายฟรีถ้าใครเพิ่งเข้ามาอย่าชิงถ้วยจริงๆนะครับเคยลองมาแล้วโดแล้วก็ที่โหลนะครับผมซึ่งวันนี้มาพูดถึงเรื่องของ patch ใหม่กันซึ่ง patch ใหม่ดินแดนใหม่พูดถึงว่ามันเล่นกันยังไงมันเป็น ยังไงหน้าตายังไงสำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้าดินแดนนี้แต่ถ้าเคยเข้าแล้วนะครับ skip นะครับไม่ต้องดูคลิปนี้นะครับจบเลยไม่ต้องดูแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่รู้ว่าเอ้ย land มาสเตอร์แลนด์มันเป็นยังไงอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นะครับอาจจะมีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม ซึ่งเปิดมาก็จะมีน้องทัฟเฟิลอยู่นะครับผมลงคลิปรีวิวไปแล้วนะครับก็ไปดูกันได้นะครับผมอาจจะมีการเดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวผมกลับทำคลิปทำแต้มเลยดีกว่านะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับ เดี๋ยวผมกลับว่าจะทำ intro มาด้วยคือคลิปเราได้มี intro สักทีนะครับผมซึ่ง กำลังทำอยู่นะครับผม อืมน้องน่ารักนะ คือบางคนบอกน่ากลัวอันนี้น่ารักนะครับผมผมคิดว่าน่ารักนะทัฟเฟิลอ่ะ เออแล้วลืมบอกอย่างหนึ่งคือทัฟเฟิลตัวนี้ก็เล่นค่อนข้างยากนะครับผมแต่ถ้าใครเล่นแบบจนชินแล้วอันนี้ก็จะดีหน่อยเพราะว่าเล่นง่ายนะครับไอเพชรเหลือสิบสี่นี่คือเอาไปทุ่มหมดตัวเลยนะคือทุ่มกับทัฟเฟิลกับแคนดี้วิเศษอ่ะเออหมดไปเยอะนะครับผม เกิดอะไรขึ้นวะ อ๋อมันเชื่อม Google Play อยู่โทษนี่ สนามแข่งใหม่ครับผมเป็นสนามแข่งเขาเรียกว่า land ใหม่ดิดินแดนใหม่ก็คือ Master Land เย้ นะครับผม เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่งเราสักครู่ ไอ้นครใต้สมุทรชูการ์เทียก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเพราะว่ามันจะรีแล้วนะครับผม Master Land คืออะไร Master Land เป็นอีกหนึ่งดินแดนนะครับคือเอาง่ายๆมันก็คืออีกหนึ่งดินแดนของเกมนี้ครับผมซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยณตอนนี้นะครับมันมีอยู่ถึงเก้าดินแดนอ่ะไม่นับ Master Land มีอยู่เก้าดินแดนนะครับผมซึ่งดินแดนเก้าเนี่ยเป็น หมู่บ้านผักหันษานะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้า land นี้ก็มันเป็นเกี่ยวกับผัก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 แล้วก็ผักนะครับซึ่งมันจะเหมือน land แปดที่ว่ามันจะมี map มาให้สุ่มนั่นเองครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะ มันมี map ประจำดินแดนนั่นเอง อย่างเช่น อันนี้เกี่ยวกับธีมทะเล แดนเก้าเนี่ยเกี่ยวกับธีมทะเล แลนแปดนี่เกี่ยวกับ Breakout อะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งมันก็ทำจริงๆนะ ซึ่งมันก็มีจริงๆนะ Master คืออะไร Master Land จะคล้าย Custom Run แต่ไม่เหมือน Custom Run ที่ว่าไม่สามารถเชิญเพื่อนได้ ไม่สามารถสร้างห้องเองได้ ไม่ทำไม่สามารถ น่าจะมีแค่นี้แหละ และ รางวัล ถ้วยเหมือนเดิมกับตั๋วเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ season ครับ แต่ละ season ครับ ถ้าเกิดว่าคุณเขาเรียกว่าอะไรนะ มีถ้วยถึงประมาณเท่าไหร่นะครับผม มีประมาณนี้ประมาณนี้ก็จะได้รับคริสตัลไปสมมติของผมเนี่ยมีอยู่ถ้วยหมื่นกับอีกหนึ่งค่ะหนึ่งหมื่นกับอีกหนึ่งถ้วยนั่นเองนะครับ มีอยู่ก็ได้รับไปหนึ่งพันซึ่งมันต้องรอเวลาห้าสิบห้ากว่าวันนะครับผม โอ้โหสองเดือนเป๊ะๆเอ้ยเกือบสองเดือนนะครับ ซึ่งการแข่งขันนี้ครับเป็นการแข่งขัน real time แบบผู้เล่นทั่วโลกอ่ะมันก็ต้องอยู่แล้วนะครับกติกาครับวิ่งบน map ครับวิ่งบน map เนี่ยผู้เล่นสูงสุดสิบคนใครก็ได้ครับ สุ่มแบบ real time ครับผม วิ่งทำแบบสูงครับ ซึ่งแต่ละรอบใช้เวลาสี่ถึงหกนาทีมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยมันก็เหมือนดินแดนอื่นทั่วไปปะนะครับผม Master Land เก้าสิบอ๋อโอเค ซึ่งดินแดนนี้ครับ มันอ่ะเข้าเนื้อหาจริงๆดินแดนนี้ ไม่เหมือน Custom Run ตรงที่เหมือนเดิมเลย เชิญห้องเชิญเพื่อนไม่ได้ สร้างห้องไม่ได้ใช่ไหม แต่นี่มันจะมีดินมีจะมีรางวัล season ซึ่งเมื่อกี้ผมก็พูดไปแล้วเนาะ นี่เลย ยังไม่พอครับ มีอีอีหนูอีคุณหนูดำนะครับ ซึ่ง เวลาเราฝึกวิ่งจริง ๆ เนี่ย อ่ะ มันจะสามารถเลือก map ได้ ซึ่งมันสามารถเลือกแบบได้ณตอนนี้มีอยู่สี่ map อย่างเช่นหมู่บ้านผักหังสาอันนี้ของ land เก้าป่าแห่งพ้องสัตว์ อันนี้ เออช่างมันนะครับปลาภัยในหุบเขาลึก อันนี้น่าจะเป็นของศูนย์ฝึกพัมแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะครับ ไม่ใช่ศูนย์ฝึกพัมอันนี้ของ land เจ็ดแต่ว่า แต่แต่อย่าลืมนะครับว่ามันจะไม่เหมือนกับเดไม่เหมือนกับที่คุณเคยเล่นนะครับผมอ่าอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างเหมือนอยู่แต่ว่า มันไม่ค่อยเหมือนมันก็แตกต่างกันอยู่ ซึ่งใครที่เบื่อชิงถ้วยเดิมๆมาเล่น มาเล่นดินแดนนี้ก็ถือว่าดีครับผม ซึ่ง Master Land เนี่ยครับคุณต้องมีถ้วยหนึ่งหมื่นขึ้นไปนะครับ ส่วนแชมเปี้ยนลีกนี่ก็เหมือนเดิมนะครับผมแต่คำถามคือถ้าแชมเปี้ยนลีกมันตัดผลเนี่ย แล้วผมยังจะเล่น Master Land ได้อีกไหม ไม่น่าได้ผมว่าไปเล่น land เก้าเหมือนเดิมดีกว่าเหมือนเดิมนะครับผม แล้วคำถาม คำถามอีกอย่างหนึ่งครับผม แล้วอย่างนี้เซตที่มันโหดที่สุดล่ะ มันก็ต้องเล่นในแต่ละดินแดนดินแดนใช่ไหมซึ่งนี่เดี๋ยวผมจะให้ดู ถ้าได้ไม่ใช่นะครับ ซึ่งเนี่ย Master Land เนี่ย สถิติตัวเราอะอย่างเช่นอันนี้คืออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสมมติของของผมให้ดูอ่ะอยู่ไหนวะ คือ เขาเรียกว่าไงนะ เออเอ้าไม่ได้ต้องดูข้อมูลตัวเองนะครับผมเอ้ากูกดเชฟลีกคือมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีแต่ละ land นะครับผมสีแดงอย่างที่บอกไปสีสีดานเออนะครับ ซึ่งถามว่ามันจะนับคะแนนยังไงมันจะนับคะแนนสูงสุดเหมือนเดิมเลย high score ถ้าเกิดว่าทำดินดินแดนไหนคุณทำคะแนนได้สูงที่สุดคุณ high score มันก็ มันจะบันทึก high score ทันทีนะครับผม อย่างเช่นอันนี้คือ Master Land สองร้อยแปดสิบแปด ล้านนะครับซึ่งฝึกเอาครับคือไม่น่าจะเล่นจริงบอกเลยนะครับว่า Master Land เนี่ยใครของไม่พร้อมอย่าเล่นเด็ดขาดเพราะมันอาจเขาอาจจะโดนลดถ้วยเหมือนเมื่อเช้าที่ผมเล่นเล่นจนแบบลดถ้วยไปเล่น land เก้าโคตร peak ชิเป่งซึ่งบอกตรงๆนะครับว่า land นี้เหมาะสำหรับ master master นะแต่ถ้าใครแบบหนูหนูผมเป็นคนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสายฟรีแต่ดันถ้วยถึงหมื่นหนึ่งอ่ะฝึกเล่นก่อนก็ได้นะครับผม สำหรับของที่ยังคนที่ยังไม่พร้อมเนาะนี่ ดินแดนใหม่กับ Master Land นะครับผม แหมดินแดนใหม่มาพร้อมกับอีเวนต์ใหม่เกี่ยวกับเรื่องของนี่เลย ทาดาจับอะไรกันจับต้นกล้าบีดูดครับเป็น challenge ถ้วยรางวัลครับผมซึ่งมันก็จะมีภารกิจมากมายให้ทำกันนะครับซึ่งก็มีของให้แลกด้วยเนาะอืมดีชอบชอบชอบนะครับผม เออมีอะไรอีกอะ skin เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันผมแม่งนอกเรื่องผมนอกเรื่องมาสเตอร์แลนด์มาสเตอร์แลนด์ไปเยอะละ มายังคงเข้าเนื้อหามาสเตอร์แลนด์กันต่อนะครับผมมาสเตอร์แลนด์เนี่ย น่าจะอธิบายหมดแล้วเนาะยังไม่ถามว่าจบไหมถ้าจะจบก็อืม <laughs> น่าจะจบแล้วล่ะตรงเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอะไรบ้างซึ่งเงื่อนไขนะครับคุณต้องมีถ้วยหนึ่งหมื่นขึ้นไปแน่ๆระบบระดับตามจำนวนถ้วยรางวัลเฉพาะในมาสเตอร์แลนด์เท่านั้นก็คือ เพิ่มระบบเขาเรียกว่าการการเพิ่มระบบนะครับผู้เล่นต้องเลือกหนึ่งในสี่ map ที่ต้องการวิ่งนะครับก็คือในเนี้ยมาสเตอร์แลนด์อย่างที่บอกสี่ map สี่ map นี้คุณเลือกได้หนึ่ง map นะครับผมเมื่อทำคุณเรียนนะครับจะมีลูกศรแสดงแบบนะครับให้ผู้เล่นแต่ละคนเลือกและและ map หนึ่ง map จะถูกสุ่มนะครับผมซึ่ง คือพอเขาคุณเลือก map ปุ๊บ จี เอ็ม เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าคืออ่ะผมจะไม่เรียก จี เอ็ม Dev นะคะเขาเรียกว่าอะไรทีมงานจะสุ่ม map มา ได้แบบไหนเล่น map นั้นนั่นเองนะครับซึ่งการแข่งขันที่บอกเลยนะครับว่าเข้มข้นขึ้นกว่าเดิม โหดกว่าเดิมใช่โหดกว่าเดิมแน่นอนครับผม และถ้วยรางวัลจะถ้วยรางวัลจะถูกปรับทุกครั้งเมื่อเริ่มซีซั่นใหม่เหมือนกับการประชันกิลอ่ามีความคล้ายประชันกิลแล้วนะ ไหนดูซิ ไม่ นี่ทำคะแนนสูงสุดเปิดอ่าอันนี้เขาเรียกว่า ยู ไอ ใหม่แล้วนะครับผมอันนี้คือ ยู ไอ ใหม่นะครับไม่ต้องถามมันคือ ยู ไอ ใหม่ของเกมนั่นเองนะครับผม ก็พูดถึงมาสแลนด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาอันนี้ขอแถมนิดนึงครับ Breakout ใหม่ วันนี้จะมาพูดถึง Breakout ใหม่กันครับ Breakout episode สองนะครับไม่ Breakout สามดีกว่า Breakout สามครับ เป็น Breakout ที่มีชื่อว่าคฤหาสน์แมงมุมสยองขวัญนะครับ ขอบคุณครับ นี่เลย ซึ่ง Breakout นี้ครับ จะเหมือน Breakout ตอนโจรสลัดนั่นเองก็คือ มันเกี่ยวกับ เหรียญใช่ครับ จะมีเหรียญเป็นตัวสกอร์ เป็นเหรียญตัวสกอร์เลยนะครับ ซึ่ง ของรางวัลก็เป็นเหรียญเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่เหมือนก็ไม่ต่างอะไรจาก Breakout เมืองเวทมนต์เลย แค่เปลี่ยนคะแนนคะแนนเป็นแต้มแค่เปลี่ยนแต้มเป็นเหรียญนะครับผมก็คือสกอร์จากแต้มเป็นเหรียญนั่นเองนะครับผมซึ่ง ถามว่าแนะนำคู่ผสมใช้ชีสเค้กดีไหมเอ่อถ้ากดตรงนี้ครับ มันจะมีสามตัวที่แนะนำที่ recommend เลยก็คือนักสำรวจแบล็คเบอร์รี่แล้วก็ตัวใหม่นั่นเองครับผมซึ่งคุกกี้ด้านบนนี้จะสามารถค้นหาหีบสมบัติที่ซ่อนอยู่ในคฤหาสน์ในแมงมุมสยองขวัญได้ ในหีบสมบัติครับจะมีเหรียญอยู่มากมาย ลองใช้คุกกี้ด้านบนเพื่อเพิ่มคะแนนดูสิ นอกจากคุกกี้ด้านบนแล้วยังสามารถใช้คุกกี้ที่มีความสามารถในการผลิตเหรียญได้หรือที่มีพลังแม่เหล็กได้อีกด้วยอ่า สมบัติครับ สมบัติตอนเนี้ย สมบัติที่เกี่ยวกับเหรียญแล้วถ้าใครมีสมบัติที่เกี่ยวกับเหรียญแล้วมาเล่น Breakout นี้บอกเลยนะคะว่าดีมากๆ เพราะว่ามันเป็นตัวเก็บตังค์เนาะ อ่ะ ถามว่าใช้ชีสเค้กไหมใช้ได้ชีสเค้กมันเขาเรียกว่าอะไรนะชีสเค้กมันตัวกับเก็บตังค์มิโชโก้เก็บตังค์อะไรอย่างนี้นะครับผม และก็ เขาเรียก Breakout นี้ครับ เหมือนเดิมเลยเหมือน Breakout ชูการ์เทียเหมือน Breakout เยติก็คือนี่ มี cutscene นั่นเองครับผมใช่มันต้องมี cutscene อยู่แล้วปะวะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็น ยังไม่ได้ดู cutscene นะครับ <laughs> ยังไม่ได้ดูจริงๆครับอ่ะ ถ้าใครอยากจะอยากลองศึกษาละเอียดกว่านี้ครับ นี่คือการประกาศอัปเดตครับผมซึ่งนี่ หรือบอกไป Breakout นี้ครับจำกัดไว้ที่หกแสนเหรียญต่อวัน ซึ่งมันจะเหมือนของทะเลทรายโยเกิร์ตอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร เรือโจรสลัดน้ำตาทรายแดง เออนะครับจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ นี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะคะแนนระดับเป็นระดับเรปอนอ๋อวิ่งในบท Breakout อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับ นี่มาสแลนกับระบบปรับปรุงระบบบางส่วนนั่นเองนะครับผม แล้วก็อะไรอีก ปรับสมดุลคุกกี้อ่ะข้ามนะครับ เพราะว่ายังไม่ใช่เนื้อหาในวันนี้ครับ เดี๋ยวอะไรเนี่ย อ๋อ โอเค จบลงไปแล้วครับสำหรับ การอธิบายว่ามัสแลนเป็นยังไง Breakout สาม เป็นยังไง ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ